สวัสดีตอนเช้าๆแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เวลา เก้าโมงห้าสิบนะ
Okay.
แสงแดดอ่อนๆ ตอนนี้ผมก็ควบเจ้า Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะที่ผมได้ขี่เจ้า Aerox นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว R นะครับผม เป็นตัวกลาง จะมีโช้ค sub tank อยู่นะฮะ
Okay.
ที่ซื้อตัวนี้เพราะว่านี่แหละโช้ค sub tank นี่แหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเจ้า Aerox นะ หลังจากขี่มา สามวัน ผมก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าผมขี่มาสามวันเนี่ย ผมจะ ข้อมูลแน่นขนาดไหน โอเค หาที่จอดได้ละ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะฮะ แถวๆเนี้ย ลมค่อนข้างแรง ผมไม่แน่ใจว่าถ่ายคลิปไปเนี่ยลมมันจะเข้าเสียงไมค์ขนาดไหนนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของเจ้า Aerox นะครับผม นี่ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า งามมาก อันนี้คือ หลังจากซื้อมาสามวันนะฮะ วันที่สองเมื่อวานนี้ คือผมล้มมาฮะ <laughs> ซื้อมาสองวันล้มเฉย เดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุของการที่ผมล้มนะฮะ มา เดี๋ยวจะมาพูดถึงข้อดีของเจ้า Aerox กันก่อนเลยนะครับผม
Okay.
ข้อดี อย่างที่หนึ่ง ผมว่ามันเป็นรถที่ ในคลาสเนี้ยสำหรับในคลาสเนี้ยผมว่ามันเป็นรถที่แรงนะแรงมาก ก่อนซื้อผมก็ไม่ได้หวังเรื่องความแรงอะไรมากนะ เพราะว่ามันแค่คลาสร้อยห้าสิบแล้วเป็นพวกออโต้ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้หวังความแรงมาก แต่พอได้มาขี่แล้วอุ้ย มันแรงเว้ย มันมันเกินคาดอะมันเกิน มันเกินที่เราคาดหวังไว้อะนะ ถือว่าดีดีมาก อย่างที่สองคือขี่ในเมือง คล่องตัวมาก สบายมาก ขี่ดีมาก เวลาจะมุดจะแซงอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมัน มันซอกแซกได้ดีอะด้วยขนาดตัวรถที่มันคุมง่ายนะครับผม
Okay.
แล้วก็อย่างที่สามนะครับผม ยาง เออ ยางมันให้มาดีมาก มาดูยางกัน ยางอันนี้เป็นของอะไรอะ อ่าเขาให้ยางของ ไอ อาร์ ซี มานะฮะล้อหน้า เอ่อร้อยสิบยางหลังร้อยสี่สิบนะครับผม
Okay.
ยางเขาให้มาดีจริงๆฮะ อันนี้คือผม เอาไปเทโค้งนะฮะ คือเกือบหมดขอบ แต่ว่าลงลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า อ่า เนี่ยมันขูด เนี่ยนะฮะ ข้างล่างมันจะขูด แล้วก็อีกฝั่งนึงขาตั้งขูด อันนี้คือรอยล้มนะ อันนี้คือรอยล้ม ตรงนี้คือรอยล้ม อันนี้คือรอยขูด ขูดข้างล่างก็คือมันลงเยอะเกินฮะ ข้างหน้าเกือบหมดขอบ คือยางก็ทำมาดีมาก เวลาเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกมั่นใจ ไม่มีอาการ ไม่มีไม่มีไม่มีเสียอาการไม่มีอะไรเลยนะผมว่าดีมาก อย่างเดิมติดรถนะผมว่าให้มันดีมาก นี่เลยที่ผมซื้อมาเพราะโช้คสแพงตัวนี้เลย ที่ผมเอาตัวเนี้ยนะตัว R น่ะ อย่างที่สี่มาดูนี่เลยเบาะรถ ปึ๊บเขาเปิดตรงนี้นะ โคตรกว้างครับผมมันใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่ง ถ้าสำหรับออกทริปทางไกลนะผมว่า แค่เป้ใบหนึ่งแล้วก็เนี่ยใส่กล่องเนี่ยมันกว้างมากฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งปุ๊บแล้วก็มีที่เหลือตรงนี้หน่อยนึง
Okay.
แต่ถ้าเป็นแบบพวกของสัมภาระผมว่าเก็บได้เยอะนะตรงเนี้ย แล้วก็อย่างที่ห้า ที่ผมชอบเลย อ่านี่ปุ๊บ มันมีช่องเล็กไว้เก็บโทรศัพท์นะแต่ว่า iPhone ผมเก็บไม่ค่อยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่มันมีที่ชาร์จแบตข้างในฮะเราสามารถชาร์จแบตได้นะครับผม โคตรดีเลยอันนี้อันนี้ผมชอบมาก รถรุ่นใหม่ๆก็ทำมากันหลายรุ่นอยู่นะฮะที่ ทำเป็น เนี่ยที่ชาร์จแบตไว้ที่ชาร์จแบตเนี่ย มามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับผม ข้อเสียอันดับแรกที่ผมเกลียดมากเกลียดสุดๆเกลียดแบบหือ อะไรครับนี่ประมาณนี้อะไรฮะก็คือเจ้าถังน้ำมันบรรจุแค่สี่ลิตรนะครับ โอ้โหสี่ลิตรนี่คือผมขี่ประมาณ ประมาณร้อยกิโล ร้อยกิโล หมดถังแล้ว ร้อยนิดๆนะฮะหมดหมดเลย จบ ผมเติมเก้าสิบห้ามาเก้าสิบบาทเต็มถังนะครับผมจากน้ำมันแบบเกือบหมดเลยอะ ตกกิโลละบาทตีไป อันนี้กิโลละบาทหมายถึงว่าผมขี่อ่าร้อยอัพนะ ขี่ร้อยแช่ๆเลย ถามว่าอัตราการกินน้ำมันโอเคไหมมันก็ มันก็กินพอสมควรนะผมว่านะแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบคือมันเข้าปั๊มบ่อยมาก มันจุแค่สี่ลิตร ออกทริปไกลๆนี่คือแบบถ้าคนถ้าคนไม่ชอบแวะนะถ้าคนแบบชอบขี่ยาวๆอย่างเงี้ยคือนี่เป็นข้อเสียมากเลยผมไม่ชอบมาก เออแล้วไอ้คันนี้มันมีหม้อน้ำด้วยนี่หว่านี่ไงหม้อน้ำ ส่วนข้อเสียอย่างที่สองนะครับผมนี่ ปุ๊บ อันนี้คือ พักเท้าของคนซ้อนนะ ผมไม่รู้ว่าจะมีปัญหากับคนอื่นไหมแต่ว่าผมมี <laughs> แต่ว่าผมมีนะฮะก็คือเนี่ยเวลาเรานั่งอันนี้คือคนขี่นะมันอยู่อย่างงี้ขาเราอะจะอยู่อย่างงี้ แล้วเวลาคนซ้อนเขาขึ้นน่ะ ขาเนี่ยมันจะมาชนกับขาเราเลยขาคนซ้อนนะเขาจะมาชนกับขาเรา มันจะทำให้ขากางเกงเนี่ยมันเลอะ <laughs> แล้วก็เวลาถอยรถก็เหมือนกัน เวลาเราถอยรถอะ ถ้าเกิดว่าคนซ้อนนั่งอยู่นะเนี่ยเดี๋ยว ดูภาพตาม นี่ครับถ้าเกิดว่าเราถอยรถนะปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยมันจะไปโดนกับขาเขาเลยถ้าเกิดว่าเขานั่งกับขามันจะยื่นมาหน่อยนึงปุ๊บถ้าเราถอยรถเนี่ยมันมันจะขูดมันจะมันจะโดนขาเขาเนี่ย เออนี่แหละผมไม่ชอบตรงนี้แค่นั้น <laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหม สำหรับข้อเสียของผมนะครับก็มีประมาณนี้แหละแค่สองอย่าง <laughs> สำหรับผมนะสิ่งที่ผมไม่ชอบอ่ะ อันนี้แค่สำหรับผมนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันให้ไฟแบบฉุกเฉินมาด้วยคงจะดีเลย แต่แค่นี้ก็โอเคแล้ว มันมีไฟเลี้ยวปกติแต่ว่าผมอยากได้ไฟฉุกเฉินไง ปึ๊บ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 ไฟพามากอะ เดี๋ยวผมจะเล่า ว่าทำไมถึงล้มนะฮะที่ผมล้มอ่ะ เพราะว่าผมไปซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งนะฮะแต่ว่า ดูจากสถานการณ์แล้วไม่รู้จะได้ไปแข่งหรือเปล่า นี่รอยแตกอันนี้คือแตก อันนี้คือถลอกเลยมันขูดไปเลยอ่ะมันมันล้มแรงมากเลยนะ ตอนนั้นผมเนี่ยเดี๋ยวดูดูภาพนะครับผมทำท่านี้ แล้วทีเนี้ยมันลงเยอะเกิน เยอะเกินแล้วมันมันมาด้วยความเร็วไงผมไหลเร็วไหลโค้งเร็วอ่ะ ผมเข้าโค้งปื๊ดไหลเลยไหลแบบ มันก็มาเร็วพอสมควรนะแล้วมันลงเยอะเกินครับลงเยอะเกินอันนี้มันขูด มันขูดแล้วมันเด้งกลับอ่ะ มันขูดคือมันมันไม่ล้มมาทางมันไม่ล้มมาทางนี้นะแต่มันเด้งแต่มันดันเด้งเด้งเด้งขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งตุ๊บ แรงมาก เลยทำให้เป็นสภาพนี้นะแต่ว่าฝั่งนู้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเอาเข้าทางฝุ่นมั่งดีกว่า ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปสนามวิบากนะครับผม พอดีเลยเดี๋ยวขอลองเจ้า Aerox กับสนาม สนามทางฝุ่นหน่อยว่าจะเป็นยังไง <laughs> วันนี้บรรยากาศดีนะอากาศดี ปูน ไม่ดูว่ามาขี่งี้รถจะพังไหม อ่ามาอุ้ย เหมือนเขาทำใหม่ว่าตรงเนี้ย เขายกขึ้นใหม่นี่หว่า เมื่อก่อนผมก็มาขี่ตรงนี้อยู่นะ โอ้โห เอาละครับเอาละครับ ค่อยไปค่อยๆไป สับแบงค์สับแบงค์
ตอนนี้ที่ผมต้องเปลี่ยนก็คือการใช้เบรกนะถ้าผมใช้เบรกหน้าแรงนี่คือยังไงคอรถจะพับแน่นอนนะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปไม่ได้ทีเดียว เฮ้ยผมว่าเรามาขี่อย่างนี้มันพังแน่เลย
ไม่ใช่ใช้เบรกหลัง เพื่อประคองเพราะ engine มัน engine มันไม่ค่อยหนักเลยนะรถเกียร์ออโต้อะ หรือว่าเป็นแค่รุ่นนี้ ตอนนี้ลมก็ค่อนข้างแรงนะฮะผม พอพอพอ โอ้ฝุ่น รถตัวนี้ก็ทำใหม่หมดเลยนี่หว่า โอ้โหฝุ่นนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหดูฝุ่นเลยครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะโดดจ้ำกันแล้วนะฮะ มาดูว่ากระโดดจะเป็นยังไง พอเล่น ผมจะกระโดดทำไมล่ะผมไม่กระโดดหรอก โดดมาแล้วก็พังแล้ว โอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ สำหรับโช้คหน้าเขาทำได้ดีมาก โอ้โห เดี๋ยวผม พอพอละ <laughs> เดี๋ยวรถพังกระเป๋ารถมารถใหม่ๆ พอก่อนพอก่อน คลิปนี้นะครับผมก็ ไม่ใช่คลิปแนะนำอะไรนะฮะไม่ใช่คลิปให้ความรู้อะไรนะแต่ว่าเป็นคลิปที่ ผมจะบอกความคิดเห็นส่วนตัวนะของการขี่จะบอกความรู้สึกนะครับว่า เออขี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็ โดยรวมแล้วผมก็ถือว่ามันโอเคนะ แต่ผมเกลียดถังน้ำมันอย่างเดียว <laughs> ก็โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสงสัยอะไรก็ถามได้นะฮะ